ไอ้เหี้ยสวัสดิกายนะแม่งคลิปก่อนแม่งฮาว่ะไอ้เหี้ยไปซื้อปืนไอ้เหี้ยซื้อปืนผิดไอ้สัสแม่งจะซื้ออะไรวะจะซื้อปืนเช่ามาเล่นแม่งเสือกไปซื้อปืนถาวรอันนี้ก็เหมือนกันนะแม่งเพิ่งจำได้แม่งกูตอนแรกกะจะไปเอ่ออะไรวะเขาเรียกอะไรวะ ไปโอ้ชิเฮ้ยเหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์เอ้ยเจอเจอไก่คิวอีกแล้ว <laughs> ไก่แม่งวิ่งมาแล้วไก่ตัวม่วงได้มึงเอ้ยเฮ้ยคว้าระเบิดไปแล้วสัตว์รับด้วย มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึง เป็นช็อตไอ้สัตว์ เฮ้ยไปไปไปโกออกไปมึงยิงเหี้ยอะไร โอ้ยเหี้ยตกใจหมดแม่งตอนแรกกะจะอู้เหี้ยตกใจสัตว์ double kill ตายเหี้ยเฮ้ยไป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 มึงอะไอ้เหี้ยไก่ไอ้สัตว์ไก่เหี้ยไก่เหี้ยอู้ไก่ไก่ไก่เหี้ยไก่อู้อู้ มึงตุ๋ยเพื่อนกูเหรอตุ๋ยเพื่อนกูเหรอไอ้เหี้ยกูต้องหนีบ้างแล้วสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยก็ใครมายิงกูวะ สัตว์เอ้ยโอ้โหกูรู้เลยรู้เลยมึง โอ้โห โปโลซีแรปเตอร์โอ้โห โปโลซีแรปเตอร์ไอ ไอกระโปกซีแรปเตอร์นะเรียกว่าไอกระโปกซีนะ ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเพื่อนกูอ่ะมึงมึงทำอะไรเพื่อนกูมึง ทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูเฮ้ยเหี้ยมึงอย่าบอกนะมึงเห็นกูอะ ไอกระโปกซีแรปเตอร์นี่มึงโอ้ไอ้เหี้ยเหี้ย โอ้โหเพื่อนกูช่วยจากกระโปกซีแรปเตอร์เอ้ยอันนี้ไหมมันชื่ออะไรวะแรปเตอร์นี่หว่าแรปเตอร์เฉยไม่ใช่กระโปกซีแรปเตอร์นะต้องพังระเบิดไปอย่างเงี้ยนะมันจะไปจุดนั้นนะไอ้เหี้ยมึงก็ไปยิงแต่โอ้เหี้ยมึงก็เข้าบ้านดิเหี้ยไปฟาร์มไอ้สัตว์เข้าใจเปล่าเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะไอ้เหี้ย kill เลยมึง multi kill โอ้เหี้ย เฮ้ยมึงจะเอาไงต่อวะไอ้เหี้ยโอ้โหมึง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 ล็อกป่ะมึงล็อกมากป่ะ มึงล็อกป่ะ ไอ้เหี้ย Barrett เอฟ สอง เอ หนึ่งนะฮะเราต้องรอให้มันตายแล้วเราค่อยเก็บปืนเหี้ยมันเกลียนเลยสัส Barrett เอฟ สองนะมึงอย่ามึงอย่าซ่านะอย่าซ่าโอเค มึงซ่าให้มันพอควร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 อุ้ยเชี่ยมึง แล้วทีเลมจะว้าหาพ่อแบบ กระโปกซีแรปเตอร์มึงยังไงวะมึงกระโปกซีเหรอโอ้โหเชี่ยโหดโหดโหดไอ้เหี้ยไปก่อนละหลบหลังป้อมแล้วกูไอ้เหี้ย กระโปกซีแรปเตอร์อยู่นี่ไอ้แรปเตอร์อยู่นั้น แล้วมึงอู้เหี้ยอู้อู้เหี้ย ปาก ปากด้วยปากปาก อู้เหี้ยโอ้โหโดนคิวนัดเดียวบาวนี่น้ำเดียวเลยเราเราต้องเออใช้แผนนะฮะแผนก็คือการอ้อมหลังแล้วก็ไปจุดจุดนั้นนะจุดจุดนั้นคือจุดไหนนะจุดจุดนั้นก็คือจุดตรงนี้นะเราต้องวิ่งไปตรงนั้นแล้วมึงโอ้โหมึงถือ Barrett เอฟ สอง เอ หนึ่งแล้วโอ้ยเหี้ยเหี้ยอะไรโอ้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์ตกใจไอ้เหี้ย มึงถือ Barrett เอฟ สอง เอ หนึ่งแทนที่มึงจะรอคุ้มกันมึงแม่งบุกไปแนวหน้าไอ้สัตว์เหี้ยแม่งเกรียน มึงอะไรวะมึงอะไรวะ มึงอะไรวะ มึงอะไรวะ มึงอะไรวะฮะมึงไอ้กระโปกซีแรปเตอร์อู้ไอ้เหี้ยนี่ก็กระโปกซีนะฮะไอ้นี่ก็กระโปกซีนะโอเค กระโปกซีแรปเตอร์ไฟตายกับมึงเอ้ยไอ้เหี้ยกระโปกซีแรปเตอร์แม่งมาอยู่ไหนวะ อ่ะกระโปกซีแรปเตอร์นอนตายนะส่วนแรปเตอร์ก็เฮ้ยกระไอ้ไอ้แรปเตอร์มึงทำอะไรเพื่อนกูอะมึงทำอะไรเพื่อนกูอะมึงทำอะไรเพื่อนกูอะทำอะไรเพื่อนกูอะ ทำอะไรเพื่อนกูอะนะอย่านะ ได้มาเออฆ่าห้าตายห้านะอู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่เล่นนะเว้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกระโปรงซีแรปเตอร์มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เหี้ยอะไรตรงนี้อะทำเหี้ยอะไรตรงนี้ double kill ไอ้ซ่า ไอ้เหี้ยรอฟาร์มไอ้สัสเฮ้ยเหี้ยฟาร์มฟาร์ม รู้สึกแม่งเหมือนมีเอ่อจิ้งเหลนไฟแม่งอยู่แถวๆนี้นะ เฮ้ยมึงเห็นจิ้งเหลนไฟปะอุ้ยเหี้ยตายห่าไอ้เหี้ย มึงไม่เห็นเลยว่าจิ้งเหลนไฟมันอยู่แถวเนี้ยอุ triple kill โอ้ triple kill triple kill triple kill โอ้เหี้ยใครโอ้โหไอ้กระโปรงซีแรปเตอร์ขว้างยางมาไอ้สัสโอ้โหแม่งนันยางเลยมึงบาวนี่น้ำเดียวแม่งเทียบไม่ติดเลยมึงเจอบาวนี่น้ำเดียวแบบโอ้โหเหี้ยมึงกระโปรงซีแรปเตอร์กันนักใช่ไหมอืมมึงเอาไปแดกระเบิดกูอืมแดกซะ แดกซะแดกซะไปห่าเหี้ย กูนี่แหละตายเองไอ้สัส ไอ้เหี้ยกระโปรงซีแรปเตอร์แม่งมาโคตรเยอะเลยรู้สึกเราต้องเปลี่ยนเป้าแล้วนะเราไม่ใช้เป้านี้เราใช้เป้านี้แทน เป้าวงกลมสัสเป้าเกียนแห่งยุคไอ้เหี้ย เล็งโคตรง่าย เวลาสิ้นสุดนะโอเค ต่อไปถึงตาที่เราจะเป็นเออกระโปรงซีแรปเตอร์บ้างนะ แต่ว่าศึกครั้งนี้เราจะชนะหรือไม่นะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะไม่ใช่แม่งโอ้ตัดสินกันตั้งแต่แรกดูแต้มอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดต่อยี่สิบห้านะมันอาจจะเปลี่ยนเป็นเออร้อยกว่าต่อร้อยกว่าก็ได้นะ เออเฮ้ยกูไม่อยากเป็นทีเล็กนะเว้ยไอ้เหี้ยกูจะวาก นี่กูต้องวากอ่ะเนี่ยเฮ้ยกูวาก เฮ้ยกลับไป ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเล่นเป็นทีเล็ก เฮ้ยไอ้เหี้ยกระโปรงซีแรปเตอร์โอ้กูอดได้คิวเลยเนี่ย มันจะอยู่ไหนกันหมดวะ ไอ้เหี้ย อ่าแถวนี้แม่งก็ไม่มีใครเลย <coughs> ว่าช่วงนี้แม่งไอบ่อยเป็นหวัดเนี่ย ช้ำรักบ่อยอะทุย แม่งเป็นทีแรกแม่งก็กัดได้อย่างเดียวแม่งเหยียบก็ตายแล้วโอ้ยเหี้ยมือมือมือ <laughs> ไอ้เหี้ย วักวักก็ แม่งกูต้องการที่จะกูต้องการที่จะไปอ่ะ <laughs> กูต้องการที่จะไปอ่ะดูมือดิดูมือ เฮ้ยเหี้ยแม่งตอนเดินแม่งน่ารักว่ะเออ แด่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 ร้องเพลงให้เออไอ้กระโปรงซีแรปเตอร์นะแล้วก็น้องแรปเตอร์เราอุ้ย เรื่องไม่มีใครไปดูทางนี้เลยเหรอวะแม่งถ้าเกิดมีแบบพวกไก่มาทำไงเนี่ย เฮ้ยจากที่ดูแล้วแม่งพวกเราเหมือนไก่มากกว่าอีกแม่งแบบเป็นตัวเก้งๆกวางๆถ้าเกิดมีขนนี่แม่งไก่โดยกำเนิดเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่ไก่ วากวากวาก แม่งถ้าเกิดถ้าเกิดกัดไก่ได้กูกัดเลยนะ แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงยืนเฉยทำไมมึงยืนเฉยทำไมมึงยืนเฉยอ่ะเย็ดแม่งเย็ดแม่งโอ้โหน้องสาวตัวเล็ก ผอมเดียวสวยงามเอ้ยโอ้ย มือสั่นนี่มือสั่นอือหือเงียนจัดไอ้สัสอะไรมึง อะไรมึงไปไอ้เหี้ยทำงานบ้างเหี้ยแม่งไม่มีข้าวแดกทำไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว แม่งมาทางนี้ทำไงเนี่ย ไอ้เหี้ยควายสัตว์รู้กูอยู่แม่งยังจะมายืนใต้ตีนกูกูเหยียบตายห่าเลย <laughs> ในร้านนี้มีป่าวะซองซองเฮ้ย อือหือกระจกแตกนี่มัน กระจกแตก อะไรมีตัวเหี้ยอะไรอยู่แถวนี้เหรอ ทำไมมึงฟันกระจกทำไมอ่ะ มึงบันเทิงอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่าบอกนะมีตัวเหี้ยแถวๆนั้น มึงทำยังไงให้มันผ่านไปได้งั้นแทนที่มึงจะฟันหัวมันควายควายเหี้ย เอาเฮ้ย ทีมเราไม่เป็นเหี้ยแล้ว เฮ้ย รอรอรอ last shot ไอ้เหี้ย รู้จัก last shot เปล่ารู้จักเปล่าไหนมึงอยู่ไหนกันนะอยู่ไหน last shot แม่งตรงเนี้ยเรื่องฟันเหี้ยตรงนี้เขาไปกันแล้วโอ้ไร้สาระ กิ๊กก็กระโหลกกะลาเว้ย จัดการแล้วอุ้ยมึงโอ้เคยเคยเห็นทีเล็กล็อกป่ะ ทีเล็กล็อกไอ้เหี้ย เคยเห็นแต่ซีเล็กล็อกไอ้เหี้ยมันเป็นโฆษณาเก่งไง ลอเซลล็อกไอ้เหี้ย ลอเซลล็อกเฮ้ยดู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 เฮ้ยวางอัดหน้าว้า double kill ไอ้สัส ตายเหี้ย เฮ้ย ซีเล็กไอ้เหี้ยซีเกตไอ้เหี้ยเฮ้ยจัดการมันอย่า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 เพิ่งโดนอย่าเพิ่งตายไม่กูกูต้องการที่จะตอนมึงเทียนี้อย่างนี้ไว้ดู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 กูต้องการที่จะ ไอ้เหี้ยต้องการที่จะต้อยเทียนี้ โอ้ยเหี้ยกัดไม่ถึงว่ะแม่งเอ้ย ตรงนี้แม่งก็ไม่มีไก่มาด้วยเหี้ยสำคัญคือมึงทำเหี้ยอะไรของมึงครับเขาไปกันหมดแล้วโอ้ไร้สาระกิ๊กก็กะโหลกกะลา ไงเพื่อนมีไก่อยู่แถวนี้บ้างเปล่านายพอจะรู้จักไก่แถวๆนี้บ้างเปล่า อย่าบอกนะแม่งตายห่าหมดแล้ว แม่งเอ้ยมาได้แค่เนี้ย โอ้กูหนอกูเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะว้าวางกันมาว้า ไอ้เหี้ยใครโดนกัดหัวแตกวะไอ้เหี้ย เหี้ยจริงวะ คนคนที่เล่น พี บี แม่งจะรู้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูโดนเดดโบกูไม่เอาเหี้ยโดนแล้วมึนเหี้ยเหมือนเมากัญชาไงไม่รู้ ช่วงนี้แม่งเหมือนเมากัญชาไงไม่รู้ ว้าวว้าวว้าว วากเมื่อกี้วากเหี้ยทีเล็กวากรู้จักเปล่า ไอ้เหี้ยสเปคพองอ่ะ ไม่เอา ดูดูดูไอ้เหี้ยแม่งมารวมไก่มารวมตัวกันเหยียบแม่งเหยียบแม่ง triple kill พี่อะชิงชิงก็เลย เดดโบไอ้เหี้ยที่ผ่านแล้วกูโดนเดดโบ เฮ้ยเหยียบแม่งเหยียบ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  จะกูโดนเดดโบแมวกูแม่งโดนเดดโบยังไม่โดนตอนนี้อู้เดดโบไอ้สัสไอ้เหี้ยโดนแล้ว แม่งเอ้ยโดนบ่อยว่ะอู้มึนเลยสัสมึนโอ้โหเดดโบเหี้ยเบช ว้าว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  ว้าวไอ้เหี้ย เอ๊ะทีมมือชนะแล้วอู้แค่นี้สวัสดีบายนี่คือการรีวิวโหมดไดโนเสาร์